นี่ขั้นตอนที่สองหัดนะครับแบบนี้แบบ โอเคครับขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Nobi FF และในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนนั่งตั้ง ice wall บิดขวานะครับผม จะเป็นยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมคลิปกันเลยผม Let's go อ่าโอเค ขั้นตอนแรกนะผมให้คนดูลากหัวขึ้นฟ้ากด ice wall เลื่อนลงมาและกดวาง ใช่ครับ มันมีแค่นี้ เปล่าเปล่าหยอกหยอกโอเค มันเป็นขั้นแค่ขั้นตอนแรกนะผมให้ยิงหัวขึ้นฟ้ากด ice wall เลื่อนลงมากดวางเน็ต ping ด้วย นี่ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับผมแบบให้คุ้นชินก่อนให้คุ้นชินก่อนสำหรับคนที่แบบ หัดนั่งตั้ง ice wall ใหม่ๆนะครับผม ให้หัดไปก่อนแบบนี้ปั๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปั๊บเอาไม่ติด ปึ๊บปั๊บปั๊บอ่านี่ลาก ice wall เลื่อนลงมาวาง ลาก ice wall เลื่อนมาวาง ลาก ice wall เลื่อนมาวางเอาเดี๋ยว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  โอเค ขั้นตอนแรก ลากขึ้นฟ้า ice wall เลื่อนลงมาปั๊บวางปุ๊บอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อไปขั้นตอนที่สองให้ยิงขึ้นฟ้า ice wall เลื่อนลงมาผมกดนั่งแล้วเลื่อนไปทางขวา พอเข้าใจไหม อธิบายใหม่นะ อธิบายใหม่ยิงขึ้นฟ้า ice wall เลื่อนลงมาแล้วก็กดปุ่มนั่งแล้วเลื่อนไปทางขวา แล้วก็วางแล้วก็ออกอ่าประมาณนี้ ให้แบบหัดทำช้าๆไปก่อนปั๊บปึ๊บ ยิงฟ้าเลื่อนมาปั๊บ ปึ๊บปั๊บอ่าอันนี้ก็เป็น แบบบิดขวานะผมบิดขวา นี่ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอ่า โอเคครับโอเคขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามผมให้อ่าคนดูทำแบบเหมือนเดิมเลยก็แค่ทำให้เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้พร้อมกันนะครับผม ลองเดี๋ยวลองทำให้ช้าดูอีกครั้งหนึ่งลากขึ้นได้วอเลื่อนลงมากดนั่ง เลื่อนลงมา วางแล้วก็ออกอ่าแล้วก็ทำเร็วๆปั๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเอา ปั๊บปั๊บอ่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการนั่งตั้ง ice wall บิดขวา โอเคฮะสำหรับคลิปสอนตั้งตั้ง ice wall ก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์คลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับแล้วนะครับ จุ๊บจุ๊บไปหานอนบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปละ ไปละนะไปละไปละ
Went from taking Insta pics to the new fist that I cut up from sex fifth. Yeah, that's just the way it goes. Uh, and she like how we roll. Yeah, she really know.